เปิดบ้าน เก้า สุภัสสรา สาวโสดป้ายแดง แจงเหตุเลิก เชา ชวลิต หลังจากถูกจับตาเรื่องความสัมพันธ์ว่าความรักมีเหตุสะดุดหรือเปล่า สำหรับคู่ของนางเอกสาว เก้า สุภัสสรา ธนชาติ กับแฟนหนุ่ม เชา ชวลิต โดยเก้าออกมาเปิดใจถึงสาเหตุจบรัก 3 ปี มาจากทัศนคติและไลฟ์สไตล์ที่ไม่ตรงกัน ไม่มีเรื่องของมือที่ 3 มาเกี่ยวข้อง ส่วนเรื่องการลาออกจากวงการ ล่าสุดสาวเก้าได้ออกมาเปิดใจในรายการสามแซ่บว่า เคยมีความคิดที่จะออกจากวงการบันเทิง เก้าได้กล่าวว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่ติดโควิด เราค้นพบตัวเองว่าตอนนั้นว่างมาก ก็เลยไปทำธุรกิจที่อยากจะทำ พอทำปุ๊บ เราไม่ต้องออกจากบ้าน ไม่ต้องแต่งหน้า ไม่ต้องแต่งตัว แล้วมันทำให้เรารู้สึกสนุก เพราะเราได้อยู่ข้างหลังและควบคุมอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราอยากทำ ซึ่งกลับไปทำงานก็เหมือนว่าเราตั้งตัวไม่ทัน เราต้องกลับไปทำงานแบบนี้อีกแล้วหรอ มันทำให้เกิดความรู้สึกอยากออกจากวงการ